สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่จอบหมุนนะคะ RX หนึ่งหกห้า อี ตราช้างนะคะ โรตารี่ขนาดเมตรหกนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยมาก สวยๆเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยเดิมนะคะ งามๆกันเลยค่ะ ดูใบนี้เลยนะคะ ผ่านการทำงานมาน้อยมากๆ ตัวนี้นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะคะ สีสันสวยเดิมนะคะ ใบดีสีเดิมค่ะ โรตารี่ตาช้างมือสองสภาพสวยๆนะคะ หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามามองหากันอยู่เนาะ พร้อมยอยนะคะ นี่ค่ะ RX หนึ่งหกห้า อี จอบหมุนตราช้างนะคะ มือสองสภาพสวยๆ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่ โรตารี่ตาช้างรุ่น RX หนึ่งหกห้า อี นะคะ ตัวนี้นะ หน้าร้านมีสินค้าเข้าแล้วนะคะ มือสองสภาพสวยมากๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดมองหากันอยู่นะคะ ปั่นไร่ปั่นนาค่ะ โรตารี่มือสองสภาพสวยตัวนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นในราคาไม่แพงนะคะ พร้อมยอยปั่นนะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะสำหรับโรตารี่ตาช้างร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะ มีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ